คือผู้ชายเห็นผู้หญิงอะ ไหนไหนลองที่ลองดิ พอเอาก็จริงปุ๊บมันทำเจ็บเลยเพื่อนเลยปากต่อปากความปลอดภัยอย่างไร คือเราพยายามฝึกท่าที่ยาก ให้มีวิธีการฝึกที่ง่าย นะแต่ว่ามันต้องใช้ในเรื่องของจิต ใต้สำนึกของเราเนี่ยบางทีเราทำเพื่อนเนี่ย โดยไม่คิดเลยว่าเพื่อนมันจะรับได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ไอ้เพื่อนเหมือนกันเพื่อนต่อยตูมต่อยตรงๆมาก็ยืนเฉยอย่างเงี้ยคือความพร้อมไม่เกิดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยว วันนี้ ขอทบทวนนะครับในเรื่องของการ ถูกจี้นะถูกจี้ซึ่งได้บอกแล้วว่า กรณีที่ คนร้าย นะ มาประสงค์ทรัพย์สิน ชีวิตเราเนี่ยเราจะมีการป้องกันตัวของเราอย่างไรได้บ้าง นะครับที่ผ่านมาเราก็หลายคนเนี่ยเราก็เริ่มฝึก ในเรื่องการหักข้อมือ ได้แล้วนะอ่ะดูตัวอย่างขอดูตัวอย่างก่อนหนึ่งคน ไอ้คนถูกจี้ก็ต้องแสดงการตื่นตกใจไว้อะไรเนี่ย จะเอาอะไรก็ว่ามาบอกมาเอาว่าไปอย่างนี้คนร้ายต้อง action ไม่ใช่ไปยิ้มเพแล้วกลายเป็นเล่นถ้าเล่นแล้วไม่ได้อะไร นะยกตัวอย่างเนี่ยบางทีพอเจอปั๊บเนี่ยอาจจะชักมีดมาหยุด ยังไม่ต้องปัดเลยยังไม่ต้องไอ้เจ้าปัดเลยยังไม่ต้องนะยังไม่ต้องอ่ะผมจะลองดูตัวอย่างสักคนหนึ่งที่เอาเรามาเอาลองดู เอาหนึ่งมาหนึ่งลองดู เราเป็นโจรวันนี้เราสู้เราเป็นโจร สมมติเราเป็นโจร เจอสาวมาเนี่ยนะในเบื้องต้นเลยเนี่ย ก่อนอื่น คุณผู้หญิงต้องตั้งสติ วิธีการใช้คือต้องตั้งสติให้ได้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปลนลานหรือปุ๊บทันทีเลยเนี่ย แล้วจำไว้อย่างนึงว่า เมื่อคนร้ายมีอาวุธประจันหน้าเราแบบนี้ การที่จะตอบโต้หรือจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องมองกันหนึ่งความปลอดภัยเรามีไหมคิดก่อนเลยนะถึงแม้ว่าโอ้โหอาจารย์สอนมาจำท่าเลยแม่นเลยแต่ว่าโอกาสแล้วมันได้ไหม โอกาสมียังต้องรอ โอกาสคือเมื่อไหร่มันตายใจเมื่อไหร่เสร็จเรา แต่เราต้องจับให้ถูกต้องนะอ้าวลองดูอย่างน้อยต้องมีบทเจรจา
เฮ้ยอยู่เฉย ไม่ต้องมองหน้ากูก้มลงไป ล้วงกระเป๋ามามีอะไรออกไหมหมด อยู่เฉยๆอย่าถอย ใครบอกให้มึงมองหน้ากูก้มลง
เห็นไหมครับ